สวัสดีค่ะทุกคนสิ สวัสดีค่ะสิ สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ เอาบ๊ายบาย อาจารย์สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Penpisut Story วันนี้ไซก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกมาฝากกัน เป็นหัวข้อการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นั่นเองค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันเหมือนจะเป็นอะไรที่ง่ายๆนะคะ เมื่อก่อนไซก็คิดว่าง่ายๆ พอไซได้มาเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันยากนะคะทุกคน ไม่ได้ง่ายเลยแต่ว่าผู้หญิงแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสภาพร่างกายที่แตกต่างกันไปนะคะ บางคนก็ง่ายมากเลยนะคะ ไม่มีอาการเจ็บอะไรเลย ลูกดื่มนมเก่งมากนะคะ แต่สำหรับไซนะคะมันไม่ใช่นะก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ แล้วก็เล่าทิปส์ต่างๆที่ไซได้ใช้นะคะ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนค่ะ และสำหรับใครนะคะที่การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่แล้วไม่ work นะคะไซก็คิดว่าไม่เป็นไรนะคะ เราทำสิ่งที่ work สำหรับเรา ถ้าเรา happy แล้วลูกเรา happy นะคะไซว่าดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวไซจะเล่าประสบการณ์แล้วก็ทิปให้ฟังนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ part แรกนะคะก็จะเป็นประสบการณ์ของไซนะคะหนึ่งนะคะ เราเจออะไรบ้างในการที่เลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ช่วงไม่กี่วันก่อนที่เราจะคลอดนะคะ บางคนเนี่ยมีน้ำนมไหลออกมาแล้วนะคะ แต่ไซไม่มีนะคะ แล้วน้ำนมที่ไหลออกมาเนี่ยมันจะเป็นสีเหลือง ซึ่งเขาจะเรียกว่าหัวน้ำนมนะคะ หรือว่าน้ำนมสีเหลืองนะคะ ซึ่งจะมีสารอาหารมากมาย แล้วก็สารที่เป็นภูมิคุ้มกันโรคให้กับลูกนะคะ แล้วจะออกมาไม่เยอะนะคะ เด็กแรกเกิดเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการอาหารเยอะ กระเพาะเขาก็ขนาดเล็กนะคะ เท่ากับลูกเชอรี่นะคะ พอไซคลอดน้องฟรีด้าออกมาเนี่ย น้ำนมไซก็ยังไม่ไหลนะคะไซไม่เห็นนะคะ แต่ว่าคุณพยาบาลเนี่ยเขาก็จะให้น้องฟรีด้าคลานมาดื่มนมไม่นานนะคะ หลังจากที่คลอดออกมานะคะ แต่ไซก็สังเกตว่าน้ำนมไซเนี่ยไม่ค่อยมา แต่ไซก็พยายามป้อนน้องฟรีด้านะคะ เหมือนกับว่าถ้าเรายิ่งพยายามป้อนน้ำนมเราก็จะยิ่งมาเร็วนะคะ แต่บางคนเนี่ยคือน้ำนมมาเยอะเลยนะคะ ตั้งแต่แบบวันแรก ด้วยความที่น้องฟรีด้าเนี่ยเขาร้องไห้เยอะมากนะคะ แล้วเขาหิวสุดท้ายนะคะไซก็ย่อนนมผงใส่แก้วแล้วก็ป้อนให้เขา เขาก็หยุดร้องไห้นะ แล้วไซพยายามป้อนนมแม่ไปด้วยนะคะ แล้วน้องฟรีด้าเนี่ยเขาก็ยังดูดนมไม่ค่อยเป็นนะคะ ไซก็ยังแบบเหมือนกับป้อนนมไม่ค่อยเป็นนะคะ ดังนั้นน้องฟรีด้าเนี่ยก็งับนมไม่ถึงแบบทั่วลานนมนะคะ ดังนั้นหัวนมไซก็แตกนะคะ เจ็บมากเลือดไหลนะคะ แต่ก็ด้วยความที่ไซตั้งใจแล้วว่าไซจะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ ไซก็ ช่วงสองสัปดาห์แรกนะคะ ป้อนนมไซแล้วก็สลับกับนมผง ซึ่งโอเคมากเลยนะคะ เพราะว่าตอนแรกไซแบบไม่อยาก โอ๊ยฉันไม่อยากจะให้นมผงนะคะ แต่ถ้าลูกเราหิวเนี่ยเราก็ต้องยอมนะคะ แล้วก็ไซก็ทำวิธีนี้ค่ะ สลับไปจนแบบสัปดาห์ที่สามไซก็ไม่ต้องใช้นมผงแล้วน้ำนมไซมาปกติแล้วนะคะ แล้วไซรู้สึกยังไงนะคะ ในการให้นมลูกสำหรับไซนะคะ ด้วยความที่ไซหัวนมแตก และไซรู้สึกเจ็บมากนะคะ มันเป็นอะไรที่เซนซิทีฟมากนะคะ ถ้ายิ่งเจ็บแล้วลูกก็ยิ่งดื่มนมไปนะคะ คือมันแบบอุ๊ยมันเป็นอะไรที่ทรมานนะคะ ว่าไม่ใช่ทุกคนนะคะที่ให้นมลูกแล้วจะเจ็บหัวนมนะคะ จะเป็นเฉพาะบางคนแล้วไซเนี่ยเจ็บมาก แต่ว่าไซก็ยังก็ฝืนนะคะ ที่จะยังให้นมลูกเจ็บแล้วไซทำยังไงนะคะไซก็จะใช้นะคะเป็นยาที่ไม่ต้องล้างออกลูกสามารถดื่มนมได้เลยไซใช้ยี่ห้อนี้เนาะแต่ว่าที่เมืองไทยก็อาจจะมียี่ห้ออื่นนะคะ ยู เค ไซใช้ ลานซิโนนะก็ work นะคะ หรือว่าจะเป็น ใช้น้ำนมของเราเนี่ยแหละนะคะ ก็ทาไปแล้วรอให้แห้งเราถึงจะใส่เสื้อในกลับไปนะคะ วิธีที่ดีวิธีหนึ่งก็คือเราต้องผึ่งหัวนมของเรานะคะ มันเหมือนกับถ้าเกิดว่าเรามีแผลบนหัวนมก็ควรจะผึ่งนะคะ ให้เหมือนกับแผลได้แห้งนะคะ เหมือนกับเรามีแผลบนลำตัว ถ้าเราปิดเยอะๆเนี่ยมันก็ไม่หายสักทีนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องแบบถ้ามีแผลมีอะไรบนหัวนมเนี่ยก็เปิดบ้างนะคะ เพื่อที่จะได้ระบายอากาศนะคะ ไส้เจ็บหัวนมนานเท่าไหร่ ไส้เจ็บนะคะ ตั้งแต่เริ่มให้นมน้องฟรีด้ามาถึงแบบที่ถ้าเจ็บเยอะๆเนี่ยช่วง หนึ่งถึงสี่ เดือนเจ็บเยอะมากนะคะไส้ไปหาที่ปรึกษาที่แบบให้เขาสอนท่ายังไง เปลี่ยนท่าให้นมยังไงไส้ก็อดทนอดทนมานะคะ เพราะว่ามันจะดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะยังเจ็บอยู่แต่เราจะแบบรู้สึกชินขึ้น แล้วก็น้องเนี่ยปากเขาก็จะกว้างขึ้น เขาก็จะสามารถที่จะงับได้ดีมากขึ้น สามารถที่จะดูดเก่งขึ้นนะคะ เป็นกำลังใจให้คุณแม่นะคะ ถ้าเจ็บช่วงแรกๆเนี่ยอย่าเพิ่งท้อ เพราะว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆ สำหรับเคล็ดลับนะคะ ในการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เลยก็คือ หนึ่ง เราต้องตัดสินใจแล้วก็มั่นใจในสิ่งที่เราเลือกนะคะ คือทรายเนี่ยตั้งใจที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ เพราะทรายคิดว่ามันง่ายแล้วก็นมแม่ก็มีประโยชน์มากมายนะคะ อีกทั้งประหยัดด้วยนะคะ อาจจะมีช่วงหนึ่งที่ทรายไม่มีน้ำนมนะคะ แล้วก็แบบน้องฟรีด้าร้องไห้อยากให้นมลูกแต่ทรายให้ไม่ได้อย่างเงี้ย มันก็ ทำให้แบบความมั่นใจของทรายตกไปเหมือนกันนะคะ แล้วมันยิ่งเจ็บ มันทำให้อยากจะแบบเปลี่ยนนะคะ ไปเลี้ยงลูกด้วยนมผงนะคะ แต่สุดท้ายนะคะทรายก็ด้วยความที่ทรายเลือกแล้วตัดสินใจแล้วทรายก็อดทนนะคะ แล้วก็มันก็มีความสุขดีเวลาที่เราป้อนนมลูกสองนะคะ ทานอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าสารอาหารจากร่างกายเราเนี่ยจะไปสู่ลูกเวลาให้นมเขานะคะ แล้วตัวเราเนี่ยก็ต้องซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไปนะคะ แล้วก็เราเนี่ยยังต้องมีร่างกายที่แข็งแรง เพราะว่าถ้าเราไม่แข็งแรงเราก็จะป่วยนะคะทรายเนี่ย คิดว่าน่าจะทานอาหารดีกว่าเมื่อก่อนเยอะนะคะ เพราะว่าตั้งแต่ท้องจนถึงมีน้องฟรีด้ามาเนี่ยยังไม่ได้ป่วยเป็นหวัดเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็รู้สึกดีมากเลยค่ะ ข้อสามนะคะ ถ้าเกิดว่าการให้นมเราเนี่ยมีปัญหามาก วิธีที่เราแบบรู้มาเราพยายามด้วยตัวเองแล้วเนี่ยมันไม่ได้นะคะทรายก็คิดว่าอย่ากลัวนะคะที่จะขอความช่วยเหลือจากไม่ว่าจะเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลตอนที่เราพักฟื้นตัวอยู่ หรือว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการให้นมแม่พยาบาลเด็กอ่อนอะไรต่างๆนะคะ ไม่งั้นก็จะอาจจะเป็นครอบครัวของเราก็ได้นะคะ อย่ากลัวนะคะที่จะขอความช่วยเหลือจากพวกเขา บางทีเนี่ยเขาอาจจะเจอประสบการณ์ที่ ไม่เหมือนเราหรือว่าอาจจะเจอประสบการณ์ที่แย่กว่าเรา เขาอาจจะมีอะไรดีๆบอกเรานะคะ แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วคือแบบเครียดเกินไปนะคะ ก็ให้คิดซะว่าเขาหวังดี แล้วก็ move on นะคะ ก็ไปลองวิธีใหม่ๆนะคะ ข้อสี่นะคะ ถ้าเกิดว่าลูกเรานะคะไม่ยอมดื่มนมแม่ หรือว่าน้ำนมเราไม่พอในช่วงแรกๆเนี่ย ก็อย่ากลัวนะคะที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมผงบ้างนะคะ ให้ลูกกินนมขวดบ้าง ทำให้เราเนี่ยเครียดน้อยลงนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยคนในครอบครัวอย่างเช่นสามีเนี่ยอาจจะมีส่วนนะคะในการช่วยเราให้นมลูกนะคะ ด้วยนมขวด ทรายคิดว่ามันก็เป็นไอเดียที่ดีนะคะ ตอนแรกเนี่ยทรายก็พยายามนะคะ ให้นมทรายแล้วก็ให้น้องฟรีด้ากินนมขวดวันละครั้งสองครั้งนะคะ ช่วงแรกๆสามเดือนแรกนะคะ แต่เดือนที่สี่มาเนี่ยน้องฟรีด้าเขาไม่ยอมดื่มนมขวดนะคะทรายก็เลยเลี้ยงน้องฟรีด้าด้วยนมแม่อย่างเดียวนะคะ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร คือทรายทำงานที่บ้านทรายสามารถทำได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งจะบอกว่าถ้าเครียดเนี่ยน้ำนมก็อาจจะไม่มานะคะ ห้านะคะ เคล็ดลับก็คือศึกษาการปั๊มนมไว้ก่อนนะ เพราะว่าการปั๊มนมเนี่ยบางทีถ้าแบบปั๊มแรงเกินมันอาจจะทำให้หัวนมเราแตกได้นะคะ การปั๊มนมนะคะ เราก็ควรจะวางแผนนะคะ ว่าเราจะปั๊มเมื่อไหร่เมื่อไหร่นะคะ ตอนที่ทรายปั๊มเนี่ยทรายก็จะรีบตื่นมานะคะ ตอนแบบหกโมงนะคะ แล้วปั๊มนมเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ทรายก็ปั๊มแค่ข้างเดียว แล้วก็อีกข้างหนึ่งน้องฟรีด้าก็จะดื่มได้ตอนที่เขาตื่นขึ้นมานะคะ ปั๊มเช้าๆนะคะ ก็ไม่มีคนมารบกวน แล้วก็ยังมีน้ำนมเยอะนะคะ คนที่น้ำนมไหลเยอะๆทรายแนะนำให้ซื้อนะคะ เป็นแผ่นนะคะ ซับน้ำนม อาจจะเป็นแผ่นที่แบบซักได้หรือว่าใช้แล้วทิ้งนะคะ ช่วงที่ทรายแบบน้ำนมเริ่มมาเยอะแล้วเนี่ย คือทรายไม่สามารถที่จะใช้นมแบบ ซักได้นะคะ เพราะมันมาเยอะมาก คือใส่แบบแป๊บเดียวคือเปียกหมดเลยนะ ทรายก็เลยใช้แบบใช้แล้วทิ้งนะคะ เพราะว่าซับน้ำนมได้ดีกว่า แล้วก็ทรายไม่ค่อยกังวลนะทรายใช้แผ่นซับน้ำนมเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดถึงสามเดือนนะคะ กว่าที่น้ำนมจะหยุดไหลเยอะๆนะคะ ข้อเจ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่านมคัดเต้าเนี่ยทรายแนะนำนะคะให้ปั๊มออกนะคะทรายคิดว่าเป็นวิธีที่ดี แล้วก็ไม่งั้นก็อาจจะ ประคบด้วยน้ำอุ่นนะคะ ก็ work เหมือนกัน แต่ว่า work ที่สุดก็คือปั๊มน้ำนมออกไปนิดนึงนะคะ ข้อแปดนะคะทรายแนะนำนะคะ ให้ดื่มน้ำเยอะๆเลยนะคะ เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยคือมันใช้น้ำเยอะมากนะคะ แล้วพอเราให้นมลูกเนี่ยเราก็จะแบบหิวมาก ถ้าเรายิ่งไม่ดื่มน้ำเนี่ยเราจะกินเยอะกว่าเดิมมากนะคะทรายก็จะแนะนำว่าให้ดื่มน้ำเยอะๆ เราจะได้ไม่กระหายน้ำนะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกแย่ระหว่างวันนะคะ ข้อเก้านะคะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ทำให้น้ำหนักเราลดนะคะ ร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันนะคะ บางคนก็ให้นมลูกแล้วก็น้ำหนักขึ้นนะคะ บางคนก็น้ำหนักลด คือแล้วแต่อย่าไปคิดว่าแบบโอ๊ยฉันให้นมลูกแล้วน้ำหนักฉันจะต้องลดนะคะ คือมันมันแล้วแต่นะคะ สำหรับตัวทรายนะคะ น้ำหนักลดค่อยๆลดนะคะทรายน้ำหนักกลับมาเป็นปกตินะคะ ตอนที่หกเดือนแล้ว แล้วทรายเนี่ยกินเยอะมากนะ ให้นมลูกแล้วมันแบบมันหิวนะคะทุกคน แล้วทรายไม่ได้ลดน้ำหนักทานเหมือนปกติดื่มน้ำเยอะออกไปเดินออกกำลังกายเลยนะคะ น้ำหนักก็เลยกลับมาเท่าเดิมแล้วค่ะ ข้อสิบนะคะ การให้นมลูกนอกสถานที่นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยทรายจะเขินๆนิดนึงนะคะ แล้วทรายก็ไม่รู้ว่าคนที่นี่เขามายไหมนะคะ ถ้าเราแบบให้นมลูกในที่สาธารณะนะคะ แต่บางคนเขินเรานะคะทรายก็เลยจะใช้เป็นผ้าคลุมแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นเพื่อนเขาเย็บให้นะคะ ก็เป็นผ้าแบบนี้ เนี่ยนะคะ แบบนี้เราก็จะแบบเห็นลูก ตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วผ้านี้ก็จะคลุม ทั้งหมดนะคะ ดีค่ะ แต่ทรายรู้สึกว่าที่เมืองไทยเนี่ยเขาไม่ค่อยมายนะคะ ถ้าเกิดว่าเราให้นมในที่สาธารณะนะคะ ที่นี่นะคะคือสามารถที่จะให้นมลูกในที่สาธารณะได้ทุกที่นะคะ แต่ทรายก็แบบ นะเกรงใจเขานิดนึง แล้วเราก็แอบเขินเขาด้วยนะคะ แอบปิดๆนิดนึงนะคะ ให้มันไม่ดูประเจิดประเจ้อเกินไปนะคะ <laughs> ท่าต่างๆในการให้นมนะคะ ปกติก็จะเป็นท่าท่านี้ใช่ไหมคะ ที่เราจะแบบให้นมเนาะ ท่าแบบนี้นะคะ แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าไม่ work นะคะ เพื่อนๆอาจจะลองศึกษาดู มันจะมีหลายท่านะคะ ที่เราสามารถที่จะให้นมลูกได้ บางทีมันอาจจะ work มากกว่าท่าเขาเรียกว่าแบบ cradle นะคะ แบบเนี้ยเนาะ บางทีมันไม่ work นะคะ หรือว่าบางทีเราเจ็บเกินไปเนี่ย การเปลี่ยนท่าให้นมเนี่ยมันจะช่วยนะคะ ให้เราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นให้นมลูกได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ท่าอีกท่าหนึ่งมัน work นะคะ ตอนแรกทรายก็ทำไม่ค่อยเป็นนะคะ แต่ว่า หลังๆมาทรายให้นมน้องฟรีด้าท่าเนี่ยนะคะ แล้วน้องฟรีด้าสามารถหลับได้ทั้งคืนนะคะ ก็คือเป็นท่านอนตะแคงนะคะ แล้วก็ให้นมลูกนะคะ แต่ข้อเสียคือท่านอนตะแคงแล้วเขาดื่มนมจนหลับไปเนี่ย คือเขาก็จะติดท่าแบบนี้นะ คือนอนได้แบบท่านั้นท่าเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือทรายก็มีปัญหาเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็ยังมีอยู่ว่าแบบน้องฟรีด้า นอนกับทรายนะคะ แล้วก็หลับไปนะคะ พอเอาเขาไปวางเตียงเขาเนี่ยเขาก็แบบตื่นขึ้นมานะคะ ก็ยังพยายามแก้อยู่นะคะ การให้นมท่านอนตะแคงเนี่ยนะคะ มันเป็นวิธีที่ทำให้เราเนี่ยเหนื่อยน้อยลงได้พักมากขึ้นนะคะ ทรายก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคุณแม่ท่านไหนที่แบบ เหนื่อยๆเนาะไม่ได้กัดแม่ทำไมอะลูก <laughs> หอมแก้มสิหอมแก้มหอมแก้มอ๋อ ข้อสิบสองนะคะ สุดท้ายละ ถ้าการให้นมลูกสำหรับเราเนี่ยมันไม่ได้ง่ายนะคะทรายอยากจะบอกทุกคนว่ามันเป็นขั้นตอนที่ต้องใช้เวลานะคะ เราก็เป็นคุณแม่มือใหม่ เราก็ต้องเรียนรู้ว่าลูกของเราเป็นยังไง ลูกเขาก็ต้องเรียนรู้วิธีเขาต้องดูดยังไงนะอยากจะให้กำลังใจนะคะ ให้อดทนกันเยอะๆ เพราะว่าถ้ามัน work แล้วเนี่ยมันดีมากๆ มันง่ายนะคะ แล้วก็ให้คิดเสมอนะคะ ว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สุดท้ายนะคะ อย่าไปเครียดหรือกังวลกับเสียงรอบข้างนะคะ เพราะว่าถ้าเราทำแล้วมันไม่ work เนี่ย คือก็มันไม่ work สำหรับเรานะคะ ก็เปลี่ยนเป็นวิธีที่มัน work นะคะ ถ้าให้ทรายย้อนเวลากลับไปแล้วถามทรายว่าเจ็บขนาดนี้ยังอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่อยู่หรือเปล่านะคะทรายก็ยังตอบว่าทรายอยากเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะทรายมีความสุขนะคะ ในการที่ทรายเนี่ยได้ให้นมน้องฟรีด้านะคะ ได้กอดน้องฟรีด้านะคะ เป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ดีกับร่างกายของลูกนะคะ แล้วก็ดีกับร่างกายของทรายเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านม หรือว่าร่างกายเราฟื้นฟูตัวได้เร็ว นอกจากนี้นะคะ เราก็ยังฝึกความอดทน ความแข็งแกร่งของตัวเราเองด้วยนะคะ วันนี้ก็หวังว่าประสบการณ์นะคะ แล้วก็ทิปส์ต่างๆที่ทรายให้ไปจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ ถ้าใคร enjoy นี้ทรายก็ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันค่ะ บ๊ายบาย น้องฟรีด้าบ๊ายบายสิคะ บ๊ายบาย